มาหอดแล้วหน้าหลวงทงบักใหญ่
อืม
เขาบ่มีพ่อต้นมีตั้งแต่ผักพายพี่น้องเอ้ยข่อยอ่อนซ้อน
เห็ดหน้าผักพาย
เฮ็ดหน้าผักพาย เอ้ย ข้าแม่เฒ่า
ผู้ใดต้องการผักพายไปกินกับป่นกบเด้อพี่น้องเด้อติดต่อแอดมินหน่อยด่วนเด้อ
กับยายมาก ติดต่อ <laughs> ติดต่อด้วยนะเนาะ
อืม
เป็นได้ไหมอืม
ปานลกกาพะนั้นแล้วว่า
เป็นลูกกา
มันว่าแต่ลูกเคยตัวตัวกูคักตัวกูแน่
มันคัก มือแรงมือแรงคุณยายคุณยายสองเท่านี้สิไปตลาดนัดเพิ่นมาเพิ่นมา
อืม
ไปบ่ยาย ไป
ขายผักพะนะ
ไปพักพะนะ
ผักพาย
หน้าหลวงทงบักใหญ่เขาบ่มีพ่อต้นพี่น้อง
ผู้ผู้ผักพายก็ได้เงินดีเด้
โอ้ย แม่มีอันดอนที่เมืองที่ปลูกผักไผ่นี่ล่ะขาย
อืม
เขาเอาแนวมันไว้เป็นถังเป็นถัง เม็ดผักไผ่
เอากูปวดเอวเนี่ย
พอละแม่
พอไป
พอแล้วพอแล้ว
ข้อจังไดคุณยังบ่ทันได้
อืม
ห่วยเจ้าพ่อข่อยพ่อคือกัน
อันตลาดนัดตลาดน้อยเด้ ที่จะไปเฮ็ดกรรมเบลอเบเตอแล้วเขาบ่ซื้อกินอีกได้มื้อฮื้อ เอออีหลีหลายเกินไปก็บ่ดี
หลายหลายก็บ่ดี
เออให้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่กะว่าได้หลายกว่าตลาดจักหน้อยก็พอ อืม ตลาดบ้านเฮามันตลาดน้อยให้เขาสั่งมา เออเอามาส่งจังมาเก็บไม้มันมีแต่ผักพายพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย อืม เอาได้มาหว่านตัว